บริการเครื่องเสียงเวทีไฟแสงสีคาราโอเกะนะครับในเขตโคราช เขาใหญ่ปากช่องวังน้ำเขียวนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอำเภอใกล้เคียง ยินดีให้บริการ ราคากันเองนะครับโทรสอบถามราคาก่อนได้เลย จัดงานเลี้ยงสังสรรค์งานปาร์ตี้จะเป็นฉลองวันเกิด หรือ งาน ต่างๆนะครับ ในองค์กรในห้างร้านบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับกินเลี้ยงเล็กๆครอบครัวอย่างนี้ครับมาปาร์ตี้กัน ในเขตโคราชนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเรียกใช้งานกันได้เลยนะครับ เบอร์โทร ตามที่ขึ้นให้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ งานมีการก็เรียกใช้กันได้เลย ชุดเล็กๆราคาสบายกระเป๋านะครับ ยินดีรับใช้ ลูกค้าทุกท่าน อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับภายในโรงแรมนะครับ เสียงอาจจะเปิดไม่ได้นะครับเป็นเสียงเพลงประกอบแต่เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ก็เลยนะ ใช้เป็นการปิดเสียงแล้วก็ใช้เป็นเสียง ประชาสัมพันธ์แทนนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับเป็นรูปลักษณ์มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ชุดมินิแบบนี้ก็มีนะครับชุดเล็กๆจะเอา ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ภายใต้ งานกินเลี้ยงค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ ต่างๆงานปาร์ตี้เป็นชมรมเป็น ร้านเป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวผ่อนคลาย ตามโรงแรมตามรีสอร์ทนะครับพื้นที่ ในเขตโคราชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่ปากช่องวังน้ำเขียวหรือว่าจะเป็นต่างอำเภอใกล้เคียงได้หมดนะครับ อำเภอต่างๆพื้นที่ต่างๆในเขตโคราชเรา